สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวเจ้านี่เลยครับทหารเรือครับ volume หนึ่งศูนย์สี่ นะครับนี่ ล็อตฮ่องกงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับแล้วครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับเป็นโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะฮะ พอมาดูตัวที่โมเดลกันก่อนครับนี่ One Two Jungle นะครับผมนี่ครับตอนที่เป็นทหารเรือนะครับ เสื้อผ้านะครับลายของเขาครับยังเท่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูหน้าตาใกล้ๆนี่แว่นตา รายละเอียดแว่นตาครับนี่ อาวุธประจำตัวก็ยังมาอยู่นะครับ อันนี้เป็นเห็ดนะโอเค ส่วนตาปั๊มของเขาจะอยู่ที่ขาครับนี่ครับ เจน โอเคนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวเสาครับของเขาเนี่ยเขียนคำว่า D dog อยู่นะครับ D dog นะครับ D dog แล้วก็ฐานครับนี่ โอเคไหมโอเคต่อไปประกอบครับ เราก็เริ่มจากเสียบฐานเข้าไปแล้วก็ เอาฐานมาประกบเสาฐาน เรียบร้อยครับไปดูเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ